ให้ลูกๆไปทำงาน ปลาที่เพิ่นกระโดดขึ้นกระซังอะไรเพื่อนๆ กาแฟค่ะเพื่อนๆ คุณยายปลาย่างลมควันค่ะนี่ทำไปกินเองเลยค่ะเด้อ เก็บไว้กินได้นานๆเด้อเพื่อนๆ คุณยายไรไม่มีอาหารสวยหรูลงให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ เอาปลาย่างลมควันแล้วก็เขียดย่างลมควันเนี่ยเด้อให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อนี่เด้อ และนี่กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ คุณยายไรไม่มีอาหารสวยหรูลงให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ เอาปลาย่างลมควันแล้วก็เขียดย่างลมควันเนี่ยเด้อให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อนี่เด้อ คุณยายไรไม่มีอาหารสวยหรูลงให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ เอาปลาย่างลมควันแล้วก็เขียดย่างลมควันเนี่ยเด้อให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อนี่เด้อ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายเด้อเพื่อนๆ มาดูปลาย่างลมควันเด้อเพื่อนๆ ประจำวันคุณยายไหล ดูแลหลานแล้วก็ทำปลา ย่างลมควันไว้เด้อเพื่อนๆเด้อ บ้านใดยายไรไปบ่ฮอดก็ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวยายไรก็จะไปเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ยายไรทำ ปลาย่างลมควันก่อนเด้อเพื่อนๆ ไม่มีเวลา รอบครัวยายไรมีแต่อาหารเด้อเพื่อนๆ นี่ก็ รอบครัวยายไรมีแต่อาหารเด้อเพื่อนๆ นี่ก็เด้อเพื่อนๆ ก็มีเขียดย่างลมควันแล้วก็มีปลาย่างลมควันเด้ออาหารอีสานบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ เวลาว่างคุณยายไรก็ ทำ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายเด้อเพื่อนๆ มาดูปลาย่างลมควันเด้อเพื่อนๆ รอบครัวยายไรมีแต่อาหารเด้อเพื่อนๆ นี่ก็ กาแฟค่ะเพื่อนๆ คุณยายย่างลมควันค่ะ โอ้กว่าจะได้กินเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศมืดครึ้มที่ทุ่งนาคุณยายไร รอบครัวยายไรมีแต่อาหารเด้อเพื่อนๆ นี่ก็ใช้เวลาเด้อค่ะเด้อ ทั้งวันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ ก็จะได้กินแล้วก็มีเขียดย่างลมควันด้วย ลูกชายได้ไม่เยอะปลาช่อนนะเพื่อนๆนะ ปลาช่อนแล้วก็ปลาขาวนาเด้อเพื่อนๆ ย่างไว้กินเองเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่ได้ก็มาแกะย่างไว้เนาะค่ะเนาะนี่ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ เครื่องมือทำมาหากินเด้อเพื่อนๆ วันนี้ตบท้ายด้วย ประจำวันคุณยายไหล ดูแลหลานแล้วก็ทำปลา ย่างลมควันไว้เด้อเพื่อนๆเด้อ บ้านใดจะได้ไปบ่ฮอดก็ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มาหาเพื่อนๆก็ นั่งอยู่กระท่อมน้อยนะคะเพื่อนๆ ท่ามกลางประจำวันคุณยายไหล ดูแลหลานแล้วก็ทำปลา ย่างลมควันไว้เด้อเพื่อนๆเด้อ บ้านใดจะได้ไปบ่ฮอดก็ใจเย็นๆนะ บรรยากาศมืดครึ้ม กล้วยเพื่อนๆกล้วย อุ้ยมืดแน่จังหน่อยเนาะกล้วยเนาะกล้วยสุกก็มีเด้อเพื่อนๆ นี่ได้ก็มาแกะย่างไว้เนาะค่ะเนาะนี่ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ ไปตบท้ายด้วยกาแฟเด้อค่ะเด้อ ขาดไม่ได้เด้อค่ะเด้อกาแฟ ขาดไม่ได้เลยคุณยายไรกาแฟนี่ เวลาว่างคุณยายไรก็ ทำ และนี่กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ และนี่กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ บรรยากาศมืดครึ้ม กล้วยเพื่อนๆกล้วย อุ้ยมืดแน่จังหน่อยเนาะกล้วยเนาะกล้วยสุกก็มีเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นๆค่ะเดี๋ยวยายไรก็จะไปเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ยายไรทำ ปลาย่างลมควันก่อนเด้อเพื่อนๆ ไม่มีเวลาค่ะเด้อ บ่ได้มาหาเพื่อนๆก็ กาแฟค่ะเพื่อนๆ คุณยายใช้เวลาเด้อค่ะเด้อ ทั้งวันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ ก็จะได้กินแล้วก็มีเขียดย่างลมควันด้วย ลูกชายได้ไม่เยอะ เวลาว่างคุณยายไรกะ ทำกะเด้อ บ่ได้มาหาเพื่อนๆก็ไม้ไว้เนาะเหลาไม้ไว้เนาะค่ะเนาะ เหลาไม้ ปลาช่อนนะเพื่อนๆนะ ปลาช่อนแล้วก็ปลาขาวนาเด้อเพื่อนๆ ย่างไว้กินเองเด้อเพื่อนๆเด้อใช้เวลาเด้อค่ะเด้อ ทั้งวันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ ก็จะได้กินแล้วก็มีเขียดย่างลมควันด้วยลูกชายได้ไม่เยอะ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายเด้อเพื่อนๆ มาดูปลาย่างลมควันเด้อเพื่อนๆ กาแฟค่ะเพื่อนๆ คุณยายปลาย่างลมควันค่ะนี่ทำไปกินเองเลยค่ะเด้อ เก็บไว้กินได้นานๆเด้อเพื่อนๆเด้อเพื่อนๆ ก็มีเขียดย่างลมควันแล้วก็มีปลาย่างลมควันเด้ออาหารอีสานบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆขอโทษหลายๆเด้อเพื่อนๆเด้อ นั่งอยู่กระท่อมน้อยนะคะเพื่อนๆ ท่ามกลาง คุณยายไรไม่มีอาหารสวยหรูลงให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ เอาปลาย่างลมควันแล้วก็เขียดย่างลมควันเนี่ยเด้อให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อนี่เด้อ บรรยากาศมืดครึ้ม กล้วยเพื่อนๆกล้วย อุ้ยมืดแน่จังหน่อยเนาะกล้วยเนาะกล้วยสุกก็มีเด้อเพื่อนๆปลาช่อนนะเพื่อนๆนะ ปลาช่อนแล้วก็ปลาขาวนาเด้อเพื่อนๆ ย่างไว้กินเองเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวเย็นๆค่ะเดี๋ยวยายไรก็จะไปเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ยายไรทำ ปลาย่างลมควันก่อนเด้อเพื่อนๆ ไม่มีเวลาปลาย่างลมควันค่ะ นี่ทำไปกินเองเลยค่ะเด้อ เก็บไว้กินได้นานๆเด้อเพื่อนๆ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายเด้อเพื่อนๆ มาดูปลาย่างลมควันเด้อเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆขอโทษหลายๆเด้อเพื่อนๆเด้อ ใช้เวลาเด้อค่ะเด้อ ทั้งวันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ ก็จะได้กินแล้วก็มีเขียดย่างลมควันด้วยลูกชายได้ไม่เยอะ และนี่กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ ให้ลูกๆไปทำงาน ปลาที่เพิ่นกระโดดขึ้นกระซังอะไรเพื่อนๆย่างรมควันค่ะ โอ้กว่าจะได้กินเด้อค่ะเด้อปลาช่อนนะเพื่อนๆนะ ปลาช่อนแล้วก็ปลาขาวนาเด้อเพื่อนๆ ย่างไว้กินเองเด้อเพื่อนๆเด้อปลาช่อนนะเพื่อนๆนะ ปลาช่อนแล้วก็ปลาขาวนาเด้อเพื่อนๆ ย่างไว้กินเองเด้อเพื่อนๆเด้อ และนี่กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายเด้อเพื่อนๆ